มันเกี่ยวกับที่กระตุ้นหัวใจ
โอเค แบบพวกรายการ อี เอ็ม ที แบบที่ปึ๊กปึ๊กเคลียร์
ใช่ แต่นั่นมันครึ่งเดียวนะ จะมีแผ่นไนโตรกลีเซอรีนด้วย
ไนโตรกลีเซอรีน มันระเบิดนี่นะ
ของคนโรคหัวใจใช่ไหม
ใช่เรื่องก็คือถ้าคุณใส่แผ่นไนโตรกลีเซอรีนและมีคนกระตุ้นหัวใจของคุณ แผ่นนั้นมันก็จะระเบิด
ยาผสมไฟฟ้าและระเบิด แต่เพราะไนโตรกลีเซอรีนเป็นยาอันตราย และระเบิดรุนแรงด้วย พวกเขาอาจใกล้จนน่าช็อก แผ่นไนโตรกลีเซอรีนจะเปิดทางเดินเลือดให้ไหลดีขึ้น และเมื่อวางบนอกช่วยลดอาการปวดใจ แต่แผ่นนี้จะสามารถระเบิดจากเครื่องกระตุ้นได้ไหม จริงเหรอที่ว่ายาเนี่ย มากับคำเตือนให้เอาออกก่อนกระตุ้นคนไข้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ ขั้นแรกของตำนานจะระเบิดจาก อี อาร์ นี้คือไปเอาเครื่องกระตุ้นหัวใจแต่ก็มีปัญหาซะละ
เออเดี๋ยวก่อนนะใครจะให้เราใช้เครื่องของเขาคือเราทำทุกอย่างพังเกือบหมดเลย
โอเค งั้นยืมมา เราจะศึกษามันแล้วก็ทำมันขึ้นมาเอง
ที่ว่าเราเนี่ยหมายถึงนายใช่ไหม
ใช่
ทีนี้การทำเครื่องกระตุ้นหัวใจเองไม่ยากนักคุณเพียงมีปริญญาทางวิศวกรไฟฟ้าและรู้ว่ากระแสมันร้ายแรงแค่ไหน
นี่น่าจะเป็นอะไรที่อันตรายที่สุดที่ผมเคยสร้างมา
เครื่องกระตุ้นของแกรนจะใช้ไฟ เอ ซี แล้วเร่งไปเกิน สี่พัน โวลต์ จากนั้นกำลังไฟจะเก็บอยู่ในหม้อไฟ ซึ่งเมื่อกระตุ้นจะสามารถปล่อยกระแสเข้าสู่อกคนไข้ได้ทันที
เจ้านี่ ถ้าได้ผลแล้วก็มันฆ่าคุณได้แน่ๆ
เรากำลังทำห้องแลบแฟรงเกนสไตน์
ขณะที่แกรนจัดการกับไดโอด โทนี่กับแครี่ก็ทำให้ อี อาร์ ไฟฟ้าปลอดภัยขึ้น
น่าจะปลอดภัยแล้วนะ
เมื่อวางยางรองและพร้อมแกรนก็ปรุงแผ่นกระตุ้นแบบเฉพาะขึ้นมา
ดูนี่สิแบบว่า เคลียร์
แล้วขอบหยักๆอันนี้ล่ะ มันน่ากลัวนะ
อ๋อผม <laughs> คือแบบว่านะ ปกติแผ่นหัวใจไม่มีขอบหยักหรอกแต่นี่เป็นของทำขึ้นมาเอง ก็เลยต้องใช้สิ่งที่หาได้แถวเนี้ย
เมื่อเครื่องกระตุ้นของแกรนพร้อมใช้งานแผนคือปล่อยเข้าใส่แผ่นไนโตรที่วางอยู่บนอก นั่นคือของโปรดของตำนาน เหยี่ยวบาลิสติกนั่นเอง
ง่ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก
แต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องดูว่าของเล่นของแกรนใช้ได้ ตามทฤษฎีแล้วมันสามารถปล่อยกระแสแรงกว่าที่คุณจะโดนจากรางที่สามของรถไฟใต้ดิน
ทุกคนพร้อมไหม
เกินพอที่จะฆ่าคุณได้ถ้าคุณไม่ระวัง
สาม สอง หนึ่ง
ว้าวเยี่ยมไปเลย
โอเค
ยอดมากเพื่อน
ผมคิดว่ามันน่าจะพร้อมละ
อันนั้นไปที่อกเหรอ
มันเออ
แปลว่าเครื่องกระตุ้นของแกรนมีประกาย
โอเคเอาตัวมา
แต่เพื่อให้การทดลองระเบิดมีผล จำเป็นที่มันจะทำแบบเครื่องนี้ได้ เครื่องกระตุ้นที่ใช้ในห้องฉุกเฉินทั่วประเทศ
อ่ะ
พร้อมหรือยังฮะ
อ่ะพร้อม
เพื่อให้ได้รู้พวกเขาสอดแผงทองแดงแข็งสองแผ่นที่อกคนไข้ซึ่งต่อกับออสซิลโลสโคป
เอาละพร้อมทดสอบหรือยัง
มันจะแสดงว่ากระแสโดดมีแค่ไหน ครั้งแรกจากเครื่องกระตุ้นของจริง
ทุกคนเคลียร์
เคลียร์
แจ๋ว
ได้ละ
ได้นะ
ได้
ได้เราลองทดสอบได้ละ
แจ๋ว
เครื่องวัดกระแสไฟบอกผมว่าพีคของมันคือสี่มิลลิโวลต์ทีนี้มันจะบอกว่ามันกินเวลาสองไมโครวินาที คุณว่า ผมชนะงานประกวดสิ่งประดิษฐ์ได้ไหมเนี่ย
สบายเลย
ทีนี้พวกเขารู้ว่าเป้าคืออะไร เครื่องพลิกเบอร์เกอร์ของแกรนติดกับอกเพื่อดูว่าเครื่องกระตุ้นทำเองจะให้ผลเหมือนกันไหม
มันยังดูไม่อันตรายพอนะ น่าจะไปหาน้ำสักถังมายืนแช่หรือไม่ก็เปิดระบบสปริงเกอร์ซะเลย
ใส่แว่นตาซะคุณเซฟตี้
หวังว่านี่ไม่ใช่ห้วงเวลาก่อนหน้านะ
เราน่าจะติดความเร็วสูงบนตัวแครี่สักหน่อยนะ
จำเอาไว้
พันโวลต์
พวกเขาสร้างเครื่องกระตุ้นกันเอง เพื่อจะได้ไม่ทำของจริงพัง
สองพันห้า
แต่ใช้มันปลอดภัยไหม ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่ครอบครัวและเพื่อนๆแครี่หันหน้าหนี
คุณอยู่ที่ สี่พัน สับสวิตช์ เปิดเครื่องส่งกำลัง
โอเคไป
แครี่พร้อมหรือยัง
เอ้ย
ทุกคนเคลียร์
ขอกล่องเครื่องมือของคุณนะ
สาม สอง หนึ่ง
เธอไม่ตาย เธอทำได้อะ
โอ